<coughs> เราก็จะมาล้างกันนะครับ ล้างสามสี่น้ำนั่นนะครับ เพราะว่า ปลาหมึกมันเค็มครับ เราก็จะล้าง ล้างให้สะอาด เดี๋ยว มันจะเค็มครับ ถ้าล้างไม่สะอาดมันจะ เค็มนะครับ เพราะว่ามันมีความเค็มเขาว่าเขาหมักมา <coughs> อัดน้ำแข็งแช่แข็งมาใส่เกลือมา มันก็ จะเค็มนะครับ เราก็ น้ำสองครับ ทำกินทำย่างเองกินเองที่บ้านก็ได้ครับทำขายก็ได้ครับ เราล้างสักสองสามสี่น้ำก็ <coughs> หั่นเสร็จแล้วก็ล้างอีกรอบ เราคิดว่ามันจะไม่เค็มนะครับ โอเค โอเคครับ พอล้างเสร็จมันจะได้เป็นขาวๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นขาวๆ เราก็จะเตรียมไปหั่นกันนะครับ หั่นเป็นชิ้นเพื่อจะเสียบไม้ โอเคครับ นี่ครับเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ กะว่า เราเสียบไม้ได้ครับ เตรียม พอหั่นเสร็จแล้วค่อยเอาไปล้างอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าบางทีความเค็มมันยังเหลือตามซอก ปลาหมึก หั่น หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ โอเคครับ โอเคครับ พอหั่นเสร็จเราก็มาล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอามาเสียบไม้นะครับ ก็จะได้ หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้คือหมักแล้วนะครับ หมักขมิ้น น้ำขมิ้นนะครับ หน้าตาออกมาครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้หน้าตาแบบนี้ครับ เอาไปย่างได้เลยครับ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะทำคลิป ให้ดูอีกนะครับ